บริการแต่ว่าสต็อกเข้ามาอีกคันหนึ่งค่ะลูกค้าคันนี้เป็น isuzu mu-X นะคะ ปีสิบ test ค่ะ ปีสิบสี่ค่ะ สิบสี่จุดสิบสี่ ออโต้เครื่อง สามพันซีซีคันนี้หมายเหตุแจ้งว่าไฟเครื่องโชว์นะคะ และกระจกหน้าแตกคันนี้ค่ะเป็นสภาพที่เห็นของประมูลค่ะ ราคาเปิด สามแสนสองหมื่น ค่ะ อีกสักคันรับไปออนไลน์มั่นใจเปิดมาแล้วไปเปลี่ยนรอบคันเลยคันนี้กับ mu-X นะสีขาวคันนี้ปี สองพันสิบสี่จุดสิบสี่ ตรวจสอบหมายเหตุด้วยแจ้งให้ทราบแล้วออนไลน์ปิดมาที่สามแสน ค่ะสามแสนสองออนไลน์ปิดมาแล้วขอบคุณนะคะซึ่งต่อปิดได้สามแสนสองราคาเปลี่ยนค่ะลูกค้าตรวจสอบราคาได้ป้ายมั่นใจในราคาเชิญปิดได้สามสองหกสองหกแล้วตอนนี้ค่ะราคาวิ่งต่อได้สองแปดสองแปดออนไลน์สามแสนสามราคาเปลี่ยนค่ะสามแสนสามแล้วนะซึ่งต่อบิดเลยมั่นใจเชิญค่ะสามแสนสามออนไลน์สามแสนสามหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนสามพันสี่ออนไลน์ค่ะสามแสนสามหมื่นสี่พันมั่นใจเชิญได้สามแสนสามหมื่นสี่พันน้ำตึกสามแสนสามหมื่นสี่พันน้ำสองซึ่งต่อบิดเลยสามแสนหกแล้วค่ะสามแสนสามหมื่นหกพันน้ำตึกสามแสนสามหมื่นหกพันน้ำสองสามสามแปดราคาเปลี่ยนสามแสนสามหมื่นหกพันน้ำตึกสามแสนสามหมื่นหกพันน้ำสองสามแสนสามหมื่นแปดพันสี่ศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสามแสนสี่หมื่นบาทน้ำตึกสามแสนสี่หมื่นสองพันแล้วค่ะสามแสนสี่หมื่นสี่พันแล้วค่ะสามแสนสี่หมื่นสี่พันน้ำตึกสามแสนสี่หมื่นสี่พันน้ำสองซึ่งต่อบิดได้มั่นใจเชิญเลยสี่หกแล้วนะคะสามแสนสี่หมื่นหกพันน้ำตึกสี่แปดแล้วค่ะสามห้าศูนย์แล้วค่ะสามแสนห้าหมื่นบาทน้ำตึกสามแสนห้าหมื่นบาทน้ำสองมั่นใจบิดได้ซึ่งต่อเชิญเลยนะคะสามพันสองสามพันสี่ราคาเปลี่ยนค่ะสามแสนห้าหมื่นสี่พันน้ำตึกสามแสนห้าหมื่นสี่พันน้ำสองสามห้าหกห้าแปดแล้วค่ะสามแสนห้าหมื่นบาทน้ำตึกสามแสนห้าหมื่นบาทน้ำสองหกศูนย์แล้วค่ะสามแสนห้าหมื่นบาทน้ำตึกสองพันแล้วค่ะสามพันสองสามพันสี่แล้วค่ะสามแสนห้าหมื่นสี่พันน้ำตึกสามแสนห้าหมื่นสี่พันน้ำสองหกหกแล้วค่ะหกแปดเจ็ดศูนย์ออนไลน์ซึ่งต่อบิดได้มั่นใจเชิญค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันแล้วค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแล้วค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันแล้วค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันน้ำตึกเจ็ดแปดแล้วนะคะอิสมัยบิดได้มั่นใจเชิญค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นหกพันน้ำตึกแปดศูนย์แปดสองราคาเปลี่ยนสามแสนแปดหมื่นสองพันน้ำตึกสามแปดสี่ราคาเปลี่ยนซึ่งต่อไปจะเชิญได้ตรวจสอบราคาได้ป้ายมั่นใจบิดเลยสามแปดหกแล้วค่ะแปดแปดแล้วค่ะแปดแปดออนไลน์สามแสนแปดหมื่นหกพันน้ำตึกสามแสนแปดหมื่นหกพันน้ำสองซึ่งต่อไปซึ่งต่อบิดได้มั่นใจเชิญค่ะสามแสนเก้าที่ออนไลน์สามแสนเก้าหมื่นบาทน้ำตึกสามแสนเก้าหมื่นบาทน้ำสองสามเก้าสองราคาเปลี่ยนสามแสนเก้าหมื่นสองพันน้ำตึกสามแสนเก้าหมื่นสองพันน้ำสองสี่พันแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันน้ำตึกสามแสนเก้าหมื่นสี่พันน้ำสองค่ะเก้าหกแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นหกพันน้ำตึกสามแสนเก้าหมื่นหกพันน้ำสองสามเก้าแปดแล้วนะคะซึ่งต่อเชิญบิดเลยนะคะสามแสนเก้าหมื่นพันน้ำตึกสี่แสนมาค่ะซึ่งต่อบิดได้สี่แสนบาทน้ำตึกสี่แสนบาทน้ำสองสองราคาเปลี่ยนสี่แสนบาทน้ำตึกสี่แสนบาทน้ำสองสี่แสนสองพันที่หมายเลขสามศูนย์หนึ่งแปดสองสี่พันราคาเปลี่ยนนะซึ่งต่อบิดเลยค่ะสี่แสนสี่พันน้ำตึกสี่แสนสี่พันน้ำสองสี่แสนหกพันราคาเปลี่ยนมั่นใจบิดได้สี่แสนหกพันน้ำตึกสี่แสนหกพันน้ำสองค่ะแปดพันราคาเปลี่ยนแสนแปดพันน้ำตึกแสนแปดพันน้ำสองสี่แสนหนึ่งหมื่นมาแล้วนะคะซึ่งต่อบิดได้สี่หนึ่งสองราคาเปลี่ยนค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันน้ำตึกสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันน้ำสองค่ะมั่นใจบิดได้เชิญเลยนะหนึ่งสี่ราคาเปลี่ยนสี่หนึ่งสี่นะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันน้ำตึกสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันน้ำสองสี่หนึ่งหกแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันน้ำตึกสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันน้ำสองซึ่งต่อบิดได้สี่หนึ่งแปดราคาเปลี่ยนสี่แสนหนึ่งหมื่นพันน้ำตึกสี่แสนหนึ่งหมื่นพันน้ำสองสี่แสนสองราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะซึ่งต่อบิดเลยสี่สองสองราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันน้ำตึกสี่แสนสองหมื่นสี่พันแล้วนะคะซึ่งต่อบิดได้สี่สองหกแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นหกพันน้ำตึกสี่แสนสองหมื่นหกพันน้ำสองสี่แสนสองหมื่นหกพันบาทออนไลน์ที่ป้ายสามศูนย์สองแปดราคาเปลี่ยนค่ะสี่แสนสองหมื่นหกพันน้ำตึกสี่แสนสองหมื่นหกพันน้ำสองค่ะมั่นใจบิดได้ซึ่งต่อเชิญเลยนะคะสี่แสนสองหมื่นแปดพันบาทราคาที่ออนไลน์ค่ะ สามศูนย์สองศูนย์หนึ่งสู้ต่อ bid ได้ สี่แสนสองหมื่นแปดพันบาทหมด สามค่ะ
สี่แสนสองหมื่นแปดพันบาท ลูกค้าไหลสามศูนย์สองศูนย์หนึ่งไปที่สามศูนย์สองศูนย์หนึ่งที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพันบาท